กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ MGspace Channel สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเพียงเท่านั้นที่ผมจะมาแนะนำทีมให้กับตัวละคร Cyno และตัวละคร Nilou ซึ่งเป็นตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาใน patch 3.1 ที่บอกตรงว่าทีมที่ผมจะแนะนำต่อจากนี้ก็จะเป็นทีมบางส่วนเพียงเท่านั้น ไม่ใช่ทีมทั้งหมด อาจจะต้องรอตัวละคร Cyno หรือว่าตัวละคร Nilou เนี่ยเข้ามาในเซิร์ฟจริงๆก่อน เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปทดสอบเพิ่มเติมให้เพื่อนเนี่ยได้ดูกันอีก และถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีทีมหรือว่าตัวละครที่จะแนะนำมากกว่านี้ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย และที่สำคัญที่สุดสำหรับคลิปนี้ที่ผมเนี่ยอยากจะมาบอกข่าวดีสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาบริการเติมเกมดีๆสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายเปย์เนี่ยบริการของ Clever Pay เนี่ยสามารถเติมโปรคูณ 2 ได้ หลังจากที่เราเนี่ยอัพ patch 3.1 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตรงนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาบริการเติมเกม Genshin Impact ปลอดภัยหายห่วง ไม่ต้องเสี่ยงให้ ID Password ในการเติม ขอแนะนำเพจพ่อมด Clever Pay เพียงแค่ใช้ UID ในการเติมเพียงเท่านั้น เพื่อนๆคนไหนสนใจใช้บริการกับเพจพ่อมด สามารถกดลิงก์ใต้ description นี้ได้เลย อย่าลืมนำ Code ส่วนลดสุดพิเศษใต้ description นี้ไปแจ้งแอดมินก่อนเติมด้วยนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้องที่ Clever Pay เท่านั้น สำหรับทีมแรกที่ผมจะแนะนำเล่นกับตัวละคร Cyno เนี่ยก็จะเป็นทีมนี้เลยกับทีมปลุกเราซึ่งตรงนี้ผมขออนุญาตให้น้องเคยฉิงเนี่ยเป็นตัวแทนของตัวละคร Cyno ไปก่อน โดยตัวละครในทีมนี้ก็จะประกอบด้วยตัวละครธาตุไฟฟ้า 2 ตัวละคร และตัวละครธาตุพืชเนี่ยอีก 2 ตัวละครสำหรับตัวละครที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็คือตัวละครอย่างคอเร่ทาวเวอร์ธาตุพืช และตัวละครใหม่ล่าสุดอย่างโดริซึ่งโดริเนี่ยก็เป็นตัวละครที่มีความสามารถที่ดีมากๆเลย เพราะเธอเนี่ยมีความสามารถในการฟื้นฟูค่าพลังงานให้กับตัวละครที่อยู่ในสนาม และยังฟื้นฟูค่าพลังชีวิตอีกด้วย ซึ่งตัวละครโดริเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็น meta ใหม่สำหรับทีมไฟฟ้ามากๆ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่มีตัวละครอย่างโดริผมก็จะแนะนำให้ใส่ตัวละครอย่างฟิสแทน เพราะว่าตัวละครฟิสเนี่ยก็ฟื้นฟูค่าพลังงานได้ดีเหมือนกัน ในส่วนตัวละครธาตุไฟฟ้าตัวอื่นเนี่ยผมขอรอทดสอบก่อนละกัน เพราะเท่าที่ดูแล้วลองทดสอบเนี่ยเหมือนว่าบางส่วนเนี่ยจะแย่งการทำปฏิกิริยาธาตุทำให้การทำปฏิกิริยาธาตุอย่างการบีบอัดเนี่ยอาจจะมีปัญหาก็ได้ และนอกจากนี้ทีมนี้เนี่ยเมื่อเราใส่ตัวละครธาตุไฟฟ้า 2 ตัวและตัวละครธาตุพืช 2 ตัวเนี่ยก็จะทำให้การสั่นพ้องธาตุไฟฟ้าเนี่ยทำงานทันที ซึ่งการสั่นพ้องธาตุไฟฟ้าเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยลดการติดสถานะธาตุน้ำเนี่ยลง 40% และเมื่อทำปฏิกิริยาธาตุเกี่ยวกับธาตุไฟฟ้าเนี่ยจะ drop อนุธาตุธาตุไฟฟ้าทำให้ตัวละคร Cyno เนี่ยสามารถฟื้นฟูค่าพลังงานให้กับตัวละครเองหรือว่าจะเป็นตัวละคร support อย่างโดริเนี่ยได้ดีมากขึ้นไปอีก และนอกจากนี้การที่ว่ามีการสั่นพ้องธาตุพืชเนี่ยก็จะบวกในเรื่องของค่าชำนาญธาตุซึ่งตัวละคร Cyno เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ต้องการค่าชำนาญธาตุสูงๆอยู่แล้ว การที่ได้รับการสั่นพ้องธาตุพืชไปอย่างนี้ ตัวละคร Cyno เนี่ยมีแต่บวกกับบวกเลย สำหรับการเล่นทีมนี้เนี่ยก็จะง่ายๆเลย เพียงแค่ให้ตัวละครธาตุพืชเนี่ยป้ายธาตุพืชแก่ศัตรูก่อน หลังจากนั้นให้ตัวละครโดริเนี่ยกดใช้ skill ธาตุโจมตีใส่ศัตรูเพื่อให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะปลุกเร้า หลังจากนั้นก็ให้โดริเนี่ยกดใช้ skill ท่าไม้ตาย และสลับหาตัวละครอย่าง Cyno กดใช้ skill ท่าไม้ตายต่อเลยซึ่งตรงนี้ตัวละคร Cyno เนี่ยจะได้รับการฟื้นฟูค่าพลังงานจากตัวละครโดริทำให้ตัวละคร Cyno เนี่ยไม่ต้องห่วงในเรื่องของการฟื้นฟูค่าพลังงาน หลังจากนั้นตัวละคร Cyno เนี่ยก็บรรเลงโจมตีใส่ศัตรูเลยสร้างความเสียหายบวกกับปฏิกิริยาธาตุอย่างการบีบอัด และเมื่อหมดระยะเวลาของตัวละคร Cyno ก็สลับหาตัวละครธาตุพืชและทำวนแบบเดิมเลย ซึ่ง combo ตรงนี้ผมมั่นใจว่าน่าจะเล่นกับตัวละคร Cyno ได้ดีมากๆ และถัดมากับทีมที่ 2 ที่ผมจะแนะนำเล่นกับตัวละคร Cyno ก็ขออนุญาตให้น้องเคอร์ชิงเนี่ยเป็นตัวแทนของตัวละคร Cyno อีกครั้งหนึ่งก่อนละกัน ซึ่งทีมนี้ก็จะประกอบด้วยตัวละครอย่างเป่ยโถเซียงชิวและเยลาน แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่มีตัวละครเยลานสามารถใส่ตัวละคร support ตัวอื่นก็ได้นะ ที่ไม่ขัดในเรื่องของการทำปฏิกิริยาธาตุไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างซูโคสคาซึฮะ หรือแม้กระทั่งชงหรี โดยทีมนี้วิธีการเล่นง่ายๆ ก็คือให้ตัวละครซิงชิวหรือว่าตัวละครเยลาน หรือว่าทั้งซิงชิวและเยลานเนี่ยกดใช้ skill ท่าไม้ตายก่อน หลังจากนั้นก็ให้ตัวละครเป่ยโถเนี่ยกดใช้ skill ท่าไม้ตายตาม หลังจากนั้นก็ตามด้วยตัวละคร Cyno ปิดท้ายเลย ก็ให้ตัวละคร Cyno เนี่ยทำการโจมตีปกติใช้ skill ท่าโจมตีใส่ศัตรูไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็วนไปเรื่อยๆเลย ก็คือให้ตัวละครซิงชิวเยลานกดใช้ skill ท่าไม้ตาย เป่ยโถกดใช้ skill ท่าไม้ตาย และต่อด้วยตัวละคร Cyno และต่อมากับการจัดทีมให้กับตัวละครนิรู ซึ่งนิรูเนี่ยเป็นตัวละครที่บังคับทีมมากๆเลย เพื่อให้น้องเนี่ยดึงความสามารถศักยภาพได้มากที่สุด โดยทีมที่ผมโชว์ตอนนี้ก็จะให้ตัวละครอย่างคามิซาโตะอายาโตะเนี่ยเป็นตัวแทนของตัวละครนิรูไปก่อนละกัน ซึ่งทีมนี้ก็จะประกอบด้วยตัวละครธาตุพืช 2 ตัว และตัวละครธาตุน้ำเนี่ย2ตัว ซึ่งการใส่ตัวละครธาตุพืชเข้ามาตรงนี้ก็จะทำให้ทีมเนี่ยได้ buff ในเรื่องของชำนาญธาตุ ตรงนี้เหมาะกับตัวละครนิรูมากๆสำหรับสมาชิกในทีมที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็คือใส่ตัวละครทาวเวอร์และคอเร่และใส่ตัวละครนิรูบวกกับตัวละครธาตุน้ำอีกหนึ่งตัวละคร ซึ่งตัวละครธาตุน้ำที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็จะมีซังโกโนมิยะโคโคมิ เยลาน และตัวละครซิงชิว ซึ่ง 3 ตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครป้ายธาตุน้ำได้นานมากๆ และถี่มากๆ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงว่าตัวละครธาตุพืชเนี่ยจะแทรกปฏิกิริยาธาตุก่อน สำหรับแนวทางการเล่นของทีมนี้ง่ายๆ ก็คือให้ตัวละครธาตุน้ำเนี่ยป้ายสถานะธาตุน้ำแก่ศัตรูก่อนที่เราเนี่ยจะให้ตัวละครธาตุพืชเนี่ยเป็นคนปิดปฏิกิริยาธาตุโดยเหตุผลอย่างหนึ่งก็คือตัวละครนิรูเนี่ยเราปั้นในเรื่องของค่าพลังชีวิตที่สูงมากๆเลย ดังนั้นตัวละครนิรูเนี่ยจะไม่มีค่าชำนาญธาตุที่สูง การให้ตัวละครธาตุพืชที่มีค่าชำนาญธาตุที่สูงเนี่ยมาปิดปฏิกิริยาธาตุก็จะทำให้การสร้างเจ้าตัวมะเฟืองหรือว่าเจ้าตัว Bountiful Core เนี่ยทำ damage ได้รุนแรงมากยิ่งขึ้น ซึ่งทีมนี้ผมขอรอทดสอบก่อนละกันว่าตัวละครนิรูเนี่ยจะป้ายธาตุน้ำได้ไวมากแค่ไหน แล้วก็จบไปแล้วสำหรับการจัดทีมให้กับตัวละคร Nilou ซึ่งตรงนี้ก็เป็นทีมบางส่วนที่ผมเนี่ยลองคิดและพิจารณาแล้วว่าน่าจะเล่นกับตัวละคร Cyno และตัวละคร Nilou เนี่ยได้ดีมากๆ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีทีมที่มากกว่านี้ก็รบกวนช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองมาทดสอบว่าเล่นกับตัวละคร Cyno กับตัวละคร Nilou เนี่ยดีหรือเปล่า และอย่าลืมนะบริการจากทาง Clever Pay เนี่ยสามารถเติมโปรคูณ 2 ได้สำหรับวันนี้ MGSpace ก็คงต้องกราบขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยได้ตัวละคร Cyno และตัวละคร Nilou เนี่ยกันทุกคนเลย เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้า See you again บ๊ายบาย